ผลการชกอัปเดตล่าสุดนะครับสำหรับศึก ONE Fight Night 19 นะครับคู่เอกนำรายการเป็นโจนาธานแฮกเกอร์ตี้เจอกับทางด้านฟิลิเป้โลโบนะครับซึ่งในวันนี้มีนักมวยไทยของเราเนี่ยขึ้นชกทั้งหมด 2 คู่ นั่นก็คือทางด้านทองพูนพีเคแสนชัยมวยไทยยิมและทางด้านเสมาเพชรนะครับและเมื่อเช้าทางด้านทองพูนนะครับเริ่มชกเป็นคู่แรกในกติกามวยไทย เจอกับทางด้านนักมวยจากคีร์กิสถานนะครับจากค่ายไทเกอร์มวยไทยส่งเข้าประกวดและการชก จบลงไปเพียงแค่ยกหนึ่งเท่านั้นนะครับเมื่อต้นยก ทั้งคู่มีโอกาสแลกหมัดกันนะครับเป็นทางด้านทองพูนที่ออกหมัดได้เข้าเป้าและรุนแรงกว่านะครับส่งทางด้านคู่ต่อสู้ลงไปให้กรรมการนับ 8 ทางด้านคู่ต่อสู้พยายามที่จะลุกขึ้นมานะครับแต่ทางด้านทองพูนก็ไม่รอช้านะครับเข้าไปซ้ำจนทำให้คู่ต่อสู้ร่วงไปให้กรรมการนับ 8 อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ก็ยังกัดฟันขึ้นมายืนสู้กับทางด้านทองพูนนะครับทางด้านทองพูนเมื่อเห็นโอกาสก็พยายามหาจังหวะดีๆไม่รีบร้อนมากพยายามที่จะปิดเกมให้ได้ในจังหวะที่แลกหมัดกันนี่เองนะครับทางด้านทองพูนนั้นต่อยได้เข้าเป้าและรวดเร็วกว่าหนักกว่านะครับเป็นสามารถถล่มเอาชนะ TKO ทางด้านคู่ต่อสู้จากคีร์กิสถานไปได้นะครับจนกรรมการผู้ห้ามบนเวทีต้องเข้ามายุติการชกทองพูนเปิดตัวครั้งนี้นะครับเป็นไฟที่ 2 ใน ONE ใหญ่นะครับซึ่งไฟแรกนั้นทางด้าน ONE ยกเลิกคำตัดสินนะครับเนื่องจากทางด้านคู่ต่อสู้ของทองพูนทางด้านบาโบซ่านั้นตรวจพบโดสผลการแข่งขันในการที่ทองในครั้งนั้นที่ทองพูนแพ้น็อกจึงยกเลิกไม่มีคำตัดสินนะครับ ไฟนี้ถือว่าเป็นไฟที่ 2 เป็นไฟแรกนะครับที่มีการนับผลการตัดสินทางด้านทองพูนสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเอาชนะคู่ต่อสู้ใน ONE ใหญ่ได้อย่างสวยงามนะครับก็ต้องดูนะฮะว่าไฟต่อไปนั้นทองพูนจะเจอกับใครนะครับเก็บไปได้แล้วนะครับ1แต้มสำหรับนักมวยไทยในวันนี้นะครับยังเหลือในส่วนของทางด้านเสมาเพชรที่จะเจอกับทางด้านโมฮัมเหม็ดยังไงก็กดติดตามช่องไว้นะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตข่าวสารกันให้ทราบ